อ่ะพี่เปิ้ลค่ะวันนี้
ค่ะ มีอะไรถามคะ
เอาวันนี้พี่เปิ้ลมาแจ้งความ
ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมาแจ้งความนะคะกับคุณโบนะคะแล้วก็กับคุณเปาะเปียะด้วยนะคะคุณโบนี่แจ้งความในข้อหารักทรัพย์ส่วนคุณเปาะเปียะแจ้งในข้อหา สงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวเป็น
เอ่ออันดับแรกๆเลยนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เปิ้ลจะไป Workpoint เนี่ย ในงานนี้นะคะเปิ้ลเองกับโบ มีปากเสียงกันมาก่อน เรามีปากเสียงกันอยู่สองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยโบเขาเอ่อ โทรมาเปิ้ลถามเขาเรื่องอ่าอะไรต่างๆแล้วเขาก็พูดเรื่องการเมืองขึ้นมาเขาบอกว่า ตัวเขาอ่ะไม่ได้สนับสนุนทางลุงตู่เขาพูดกับเปิ้ลอย่างนี้จริงๆเปิ้ลสาบานว่าทุกคำพูดเปิ้ลเป็นความจริงเปิ้ลอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปเปิ้ลไม่ได้แฉนะคะแต่เปิ้ลอยากให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นบ้างถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือเขาโทรมาหาเปิ้ลแล้วเขาบอกว่าคือเขาเองเคยเชียร์ลุงตู่แต่เขามีปัญหากับคุณประวิตรในเรื่องของการหัวธุรกิจบางอย่างและตัวเขาสูญเสียเงินไปสี่ร้อยห้าสิบล้านบาท ครับงานอะไรไม่รู้ห้าร้อยล้านบาทแล้วเขาได้แค่ห้าล้านบาทเขาบอกเปิ้ลอย่างนี้แล้วเขาก็พูดเหมือนชักจูงอ่ะให้เปิ้ลเปลี่ยนความคิดแล้วเปิ้ลก็เลยพูดกับโบไปประโยคเดียวว่าโบ เราไม่คุยการเมืองกันนะเราไม่คุยการเมืองกันดีกว่าพี่ขอเป็นแบบสิ่งที่พี่มีสิทธิ์คิดเองอันนี้คือครั้งแรก แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มีการทำงานที่ Workpoint สามครั้งติดก็ปรากฏว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยเอ่อ ไม่เจอโบเลยโบเหมือนกับว่าไม่ไปติดติดกันสามครั้งเปิ้ลไปอัดรายการพี่หนูแหม่ม เอาไปอัดรายการอ่าซุปเปอร์มัมไปอัดรายการสามรายการเนี่ยคือโบเขาไม่ว่างตลอดเปิ้ลก็เลยเอาพี่นุชไปด้วยโบเขาก็เลยโทรมาแล้วเขาบอกว่าเออต่อต่อไปนี้มีอะไรก็พี่นุชไปละกันเปิ้ลก็บอกว่าอ้าวโบโบไม่ไปดูแลพี่แล้วพี่เอาใครไปก็ไม่ได้หรอก็คือมีการทะเลาะกันจุดหนึ่งระดับหนึ่งตรงนั้น ก่อนที่จะมารายการนี้โบเขาก็ส่ง message มาบอกเปิ้ลว่า เออพอดีโบอ่ะไปดีลกับเปาะเปี๊ยะมาว่าถ้าไปออกรายการนี้ แล้วก็ที่รายการเขามี budget ให้หนึ่งหมื่นนะเขาบอกเปิ้ลอย่างนี้เปิ้ลก็บอกอ๋อเหรอโอเคไปไปด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ก็ตังหงิดใจนิดๆเพราะว่าเวลาเปิ้ลบอกกับกับ กับแฟนไปว่าอย่าลืมแฟนคลับไปว่าอย่าลืมติดตามรายการนี้นะทุกคนบอกระวังตัวนะระวังตัวนะระวังตัวนะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าเออโบเขาไปดีลอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็ไปอ่ะ พอไปถึงปุ๊บปรากฏว่า ทุกอย่างมันแบบ แปลกประหลาดจากการที่เราไปร่วมงานกับ Workpoint มาเป็นสิบครั้งแล้วอะนะคะอย่างเช่น ทุกคนจะรู้ดีว่าระบบการทำงานของ Workpoint เนี่ยจะ professional มาก จะมืออาชีพมาก ไปถึงปุ๊บเขาจะต้อนรับให้คนมามาดูเราพาไปตรวจ เอ ที เค พาไปทานอาหาร คือทุกทุกคนคงจะรู้ว่า Workpoint เขามีระบบพวกนี้คือให้การต้อนรับดาราอย่างที่สุด แต่วันที่เปิ้ลไปเนี่ยเขายื่นกล่อง เอ ที เค มาแล้วเขาบอกตรวจเองนะ เปิ้ลก็เริ่มงงแล้วยังตรวจยังไม่เป็นเลยเปิ้ลก็เอาไม้แหย่จมูกแล้วโบก็ไม่มาโบก็เลทชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเปิ้ลอยู่ของเปิ้ลคนเดียวจนเปิ้ลต้องโทรไปรายการอื่นแล้วบอกพี่คะมารับเปิ้ลหน่อยสิ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยพอดาราไปถึงเนี่ยโดยทุกครั้งที่เปิ้ลทำงานเนี่ยเขาจะให้เราไปอยู่ในห้อง เก็บตัวดาราใช่ไหมคะที่เป็นห้องแต่งตัวเพื่อที่ให้เราตรวจหน้าผมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็งงว่าทำไมคราวนี้เอาเปิ้ลไปไว้ในห้องทำงาน เอาไปเปิ้ลเอาเปิ้ลไปอยู่ห้องประชุมไม่มีกระจกสักบานหนึ่งแล้วก็แปลกอยู่เรื่องหนึ่งเปิ้ลไปกันสองคนเอาข้าวมาให้กล่องเดียว แล้วป้าก็บอกพี่คะมาสองคนไม่มีข้าวอีกเหรอคะเขาบอกมีแค่เนี้ย พอดีวันนี้วันหยุด งงคือการตอบรับการต้อนรับตอนต้นเนี่ยมันทำให้เปิ้ลตังหงิดขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะทำไมตอนที่เพลงเราเปรี้ยงๆแล้วเขาแบบโหการต้อนรับมันคนละแบบเลยกับวันเนี้ยที่มาเรารู้สึกเราตัวเล็กตัวน้อยมากๆเลยอะแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่คนเดียวโบก็ช้าชั่วโมงครึ่งโบมาตอนเปิ้ลแต่งหน้าไปครึ่งนึงแล้วอะค่ะ น่ะค่ะก็คือบอกให้รู้ว่าเปิ้ลรู้สึกว่ามันผิดปกติอย่างนี้ค่ะ
อ่าเรื่องเรื่องของเงินราคาที่มันเกิดขึ้นเป็นการหยิบเงินอะไรยังไงฮะ
เรื่องที่บอกว่า หยิบเงินฉีก
ค่ะ
ซองมีการฉีกอะไร
ค่ะค่ะก็คือในเรื่องของเงินนะคะพอเปิ้ลทราบว่าค่าตอบแทนหมื่นหนึ่งเปิ้ลก็โอเคเขาแต่ก่อนหน้านี้เราเคยตกลงกันไว้ว่าถ้าเป็นงานที่เขาติดต่อเปิ้ลตรงมาแล้วเปิ้ลให้โบคุยคุยคุยงานต่อเนี่ยเปิ้ลจะแบ่งให้โบสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้างานไหนที่โบไปหามาเนี่ยเปิ้ลจะแบ่งให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เปิ้ลพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจมันเกิดขึ้นมันก็เป็นระบบปกติของการทำงานนะคะตอนนี้พอเสร็จงานปุ๊บเนี่ย โบเขาบอกเปิ้ลไม่ได้หมื่นหนึ่งแต่เด็กที่ทำงานที่เด็กของ Workpoint เนี่ยเขายื่นซองมาให้เปิ้ลบนซองแล้วก็ให้เปิ้ลเซ็นรับ บนใบกำกับภาษีมันก็เขียนว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วซองอ่ะก็เขียนว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเด็กก็ตอนที่เด็กทำท่าจะยื่นซองมาโบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเด็กอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วโบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเลยเหมือนจะมาคว้าซองไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนเอง เราก็แบบงงอ่ะเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นซองเขียนหมื่นห้า เชื่อไหมในใจเปิ้ลนั้นน่ะ เปิ้ลรู้สึกเจ็บมากเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับห้าพัน สามพัน แปดพันหรอกเปิ้ลจะบอกว่าโดยปกติเนี่ยเปิ้ลก่อนที่เปิ้ลจะเป็นดาราเนี่ยเปิ้ลไม่ได้คุยนะคะแต่ทุกคนก็ทราบดีเปิ้ลไลฟ์สดน่ะ สองชั่วโมงเนี่ยเปิ้ลทำงานเปิ้ลได้เป็นแสนแต่เนี่ยเปิ้ลตั้งใจทำแล้วก็รู้ว่าเปิ้ลมาเพราะว่าเปิ้ลมีจุดยืนของเปิ้ลในการที่อยากจะปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วทำไมเราจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยตลอดรูปแบบรายการสิ่งที่ก่อนหน้าด้วยไปทำงานระหว่างจะทำงานแล้วก็พอเสร็จงานมันจะมีเรื่องเงินนี่เหรอเลยในใจตอนนั้นเปิ้ลก็ปวดร้าวระดับหนึ่งแล้วนะแล้วพอแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมคะเปิ้ลขึ้นรถมา ก็ เอ่อโบเขาก็พูดเปิ้ลกับเปิ้ลขึ้นมาว่าเปิ้ลส่วนของพี่ไม่ต้องโอนมาแล้วนะพอดีปอเปียะเขาแบ่งให้แล้ว เขาพูดอย่างนี้จริงๆทุกคำพูดเปิ้ลนะคือต่อหน้าต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เลยเปิ้ลไม่โกหก ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะแบ่งให้แล้วเราก็งงเอ้ยปกติโบใจดีนะ แล้วเปิ้ลจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดอย่างนี้มาครั้งเดียวเชื่อไหมคะดาราคนอื่นก็ไปอ่ะร้องข้ามกำแพงก็ได้สองหมื่นสามหมื่นเปิ้ลได้หลักพันนะคะ แล้วเปิ้ลทำงานสองวันน่ะเปิ้ลไม่ทำงานอ่ะวันแรกร้องข้ามกำแพงต้องไปทำงานสองวันแต่ด้วย process เขาเปิ้ลไม่อยากบอกว่าทำอะไรบ้างก็คือวันแรกก็ครึ่งวันวันที่สองเนี่ยเสียเวลาไปเกือบวันน่ะแล้วเปิ้ลน่ะได้เงินหลักพันกลับบ้านน่ะแล้วโบก็โอนให้ผ่านบัญชีโบอีกแล้วใบกำกับภาษีมามันก็ไม่ใช่ยอดนั้นซึ่งเราโดนแบบนี้มาหลายต่อหลายต่อหลายครั้งแล้วรวมทั้งบางคลินิกที่เขาติดต่อเปิ้ลตรงติดต่อเปิ้ลตรงในจำนวนเท่านี้แล้วเปิ้ลก็ให้ connection โบไปโบก็ไปติดต่อเพิ่มเงินเขาอีกเป็นก้อนหนึ่งแต่ให้เปิ้ลในจำนวนที่เขาติดต่อแล้วก็เปิ้ลก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์นั้นให้อีก พี่คิดง่ายๆนะคะ ถ้างานเนี้ย เปิ้ลได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ยลองคิดง่ายๆนะคะถ้าเปิ้ลได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท แต่เปิ้ลไม่รู้ เปิ้ลคิดว่าเปิ้ลได้หนึ่งหมื่นบาทเปิ้ลแบ่งให้โบไป สองพัน ก็เหลือ แปดพัน บาทใช่ไหม หักภาษีอีกห้าร้อยเท่ากับเปิ้ลได้ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับโบเลยนะได้คนละ เจ็ดพันห้าร้อย มันมันแฟร์เหรอเปิ้ลไม่ทำงานตั้งแต่เที่ยงนะคะเขานัดเที่ยงครึ่งเสร็จงานกว่าจะแถลงข่าวกลับบ้านสองทุ่มอ่ะเปิ้ลได้เงินหลักพันกลับบ้านโดน ลากไปตบปุยี่ปุยำไปหมดเลยแล้วก็ได้เงินหลักพันกลับบ้านแล้วที่สำคัญคือพอเปิ้ลกลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยเปิ้ลกลับบ้านไม่ได้คิดอะไรกลับบ้านเปิ้ลเปิดมา ซองโดนเปิด คือซองโดนฉีกไอตัวพลาตัวสกอตเทปโดนฉีกออก แล้วก็เปิ้ลงานนับเงินมันเหลือแค่หมื่นเดียวอะค่ะ แล้วโบก็โทรกลับมาเปิ้ลก็เลยส่งข้อความไปให้อ่ะน้องที่เปิ้ลโทรถามว่าพี่เปิ้ลมาถึงแล้วอะมีใครมารับเปิ้ลไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องคนนั้นเขาก็ เอ่อคงจะไปคุยอะไรกับโบโบก็ยังโทรกลับมาแล้วก็ยืนยันว่า ในส่วนของพี่เปิ้ลน่ะพอดีปอบเปี๊ยะเขาจัดการปอบเปี๊ยะเขาแบ่งเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เกี่ยวข้องกับเขาจริงๆอะค่ะ
อืมพี่เปิ้ลคะจากที่เหมือนเราเล่ามาเหมือน
ค่ะ
ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เจอในลักษณะนี้แล้วทำไมเราเหมือนยังยังทำงานร่วมกับเขาอยู่ยังรับงานกับเขาอยู่
ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะเปิ้ลอยู่ในวงการมาสามสิบปีแล้วนะคะเปิ้ลรู้ว่า วงการเนี้ยมันไม่ได้ง่ายสำหรับตัวที่ไม่ได้เป็นตัวเอกตัวต้นนะคะเปิ้ลอยู่ตรงเนี้ยมาสามสิบปีเปิ้ลทนอยู่กับไอ้ตรงเนี้ยต้องเราเรารู้เรารู้ดีว่าเราต้องปิดตาบ้างเราต้องไม่เห็นบ้างเราต้องช่างมันเถอะบ้างเปิ้ลพยายามไม่มายเปิ้ลพยายามมองว่าอ๋อเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพยายามเข้าใจคนอื่นแล้วเปิ้ลจะเป็นคนที่ทำไมเปิ้ลเจอเรื่องพวกนี้ซ้ำซากซ้ำซากเพราะเปิ้ลเป็นคนขี้ไว้ใจคนแล้วเปิ้ลเป็นคนไม่ระแวงคน เมื่อวานเนี้ยผู้กำอ่าผู้จัดการผู้จัดการเปิ้ลคนใหม่พี่นุชยังด่าเปิ้ลเลยอ่ะคือเปิ้ลยกทาวน์เฮาส์อ่ะสองชั้นของแม่ให้กับอ่า แม่บ้านที่เป็นคนใช้เพราะว่าเปิ้ลไปบ้านเห็นเขาเลี้ยงลูกอ่อนสองเดือนแล้วเปิ้ลให้เขาอยู่ฟรีมาสิบปีแล้วเปิ้ลก็ยกให้เป็นชื่อเขาผู้จัดการยังด่าเลยทำไมเธอเป็นคนแบบใจดีอย่างนี้มรดกแม่เธอนะคือเปิ้ลไม่มายหรอกถ้าเผื่อคนที่เขาเดือดร้อนกว่าเปิ้ลแล้วเขามีน้อยกว่าเปิ้ลนะเขาอยากจะได้บางส่วนจากชีวิตเปิ้ลแต่ต้องพูดตรงๆค่ะอย่าทำอะไรแบบนี้
ค่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องได้คุยได้เคลียร์กับทางเขาไหมคะ
ก็อย่างที่บอกเขาโทรมาคุยล่าสุดเขาก็ยังยืนยันว่าเขาได้คุยกับปอเปียะปอเปียะเป็นคนหางานนี้ให้แล้วปอเปียะก็เป็นคนที่แบ่งให้เขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็ทางอ่า Workpoint ก็ได้เอาวิดีโอ ออกมาให้ดูว่ามันมีการอ่าเขามีการควักกระเป๋าแต่กระเป๋าใบนั้นอ่ะเป็นกระเป๋าส่วนตัวเปิ้ล มันสมควรเหรอที่คุณจะเปิดกระเป๋าเปิ้ลแล้วควักไปในกระเป๋าเปิ้ลเปิ้ลใส่ซองยัดไว้ลึกสุดเลยนะคะ ล้วงไปหยิบซองแล้วฉีกซองแล้วหยิบเงินไปจากกระเป๋าเปิ้ลน่ะเปิ้ลคิดว่ามันอ่ะล้ำเส้นเกินไปมากอะค่ะค่ะ
อ่ะจริงทำงานมาด้วยกันอ่ะค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะมีโอกจริงๆมันจะมันจะมีโอกาสได้เคลียร์ได้เคลียร์กันได้ไหมหรือต้อง พึ่งกฎหมายอย่างเดียวนะตอนนี้
คือเปิ้ลเชื่อว่าถ้าเปิ้ลไม่ออกมาพูดอะดารานักแสดงอีกหลายคนก็ต้องโดนแบบเปิ้ล แล้วมันเป็นการไม่ให้เกียรติกันซึ่งที่ผ่านมาเปิ้ลหลับหูหลับตาแบบที่เปิ้ลเชื่อว่าดาราคนอื่นไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเช่น เปิ้ลไปอัดรายการที่ช่องสามโบเขาก็เอาลูกสาวเขามาใส่ชุดนักร้องที่เปิ้ลใส่อะค่ะแล้วก็บอกว่าเอามาเต้นพี่เปิ้ลเต้น cover น้องหน่อยอะไรเงี้ยคนก็ดูวิว TikTok เขาเป็นร้อยล้านนะแต่เขาเปิ้ลไม่ได้ว่าเต้นกับเด็กมันก็สนุกดีแต่เขาควรจะบอกเปิ้ลเขาไม่เคยบอกเปิ้ลเลยว่าวันนี้เขาจะเอาใครมาร่วมงานเปิ้ลมาทำเปิ้ลหรือให้ถ่ายให้ทำอะไรคือเขาถือวิสาสะในชีวิตเปิ้ลตลอดเวลาเลยอย่างเช่นไปอัดพี่คิมไปอัดรายการที่บ้านเนี่ย ทั้งทั้งที่รายการก็ติดต่อตรงนะแล้วเสร็จแล้วโบเขามาดูแลเปิ้ลแล้วเขาก็เอาอ่ะเพชรปากปลาร้ามาด้วยพี่เปิ้ลหวัดดีก็เปิ้ลเขาเดินมากับเพชรด้วยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวอัดรายการพี่คิมเสร็จแล้วอ่ะอัดรายการให้โบต่อนะ เดี๋ยวพวกเราจะนั่งคุยกันบนเตียงพี่ คือคือมันแบบถือวิสาสะเปิ้ลเปิ้ลก็ยอมพอเสร็จงานแล้วเปิ้ลสวัสดีค่ะเปิ้ลก็ช่วยโปรโมทรายการให้ด้วยอ่ะความที่เปิ้ลไม่ได้คิดอะไรเขาเอาอะไรมาในส่วนเปิ้ลขนาดเปิ้ลไลฟ์สดเขายังมาขึ้นเลยว่าโฆษณาน้ำหอมให้พี่ด้วยคือพยายามที่จะแบบใช้ความมีชื่อเสียงของเราเนี่ยในการที่จะแบบทำอะไรตลอดเวลาจริงๆเปิ้ลกับโบเพิ่งมาสนิทกันจริงๆตั้งแต่เริ่มทำเพลงเปิ้ลไม่ได้สนิทสนมกับเขามากแต่เห็นว่าเวลาทำเพลงเนี่ยเขาก็ตั้งใจ ช่วยงานเราได้ดีเพราะฉะนั้นเปิ้ลเองก็อยากจะตอบแทนเขาอยากให้เขามีส่วนได้เงินจากเราบ้างอะค่ะ
อืม แล้ว
แล้ว ส่วนของปอเปี๊ยะล่ะคะ
ค่ะ ในส่วนของปอบเปี๊ยะนะคะเปิ้ลมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เปิ้ลได้รับนะคะจากการไปทำงาน Workpoint ครั้งนี้ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเปิ้ลไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกแล้วไม่อยากให้ คนอื่นที่เขาอาจจะไม่มีภูมิต้านทานเท่าเปิ้ลเขาไปเจออะไรอย่างนี้อีกเปิ้ลจะบอกให้ฟังว่าเปิ้ลเจออะไรบ้าง อันดับแรกเนี่ยเวลาที่ดาราจะไป รายการสด ซึ่งรายการสดเนี่ยเราต้องใช้ไหวพริบเฉพาะหน้าเราไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรบ้างทุกอย่างมันถ่ายทอดออกไปหมดเขาจะต้องส่งสคริปต์โดยละเอียดว่าจะมีคำถามอะไรบ้างโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งมันจะ impact เป็นวงกว้างแต่เขาส่งคำถามมาให้เปิ้ลสองคำถามว่าเขาจะถามเรื่องชุดลูกเสือ โบส่งมาว่าอ๋อเขาถามเขาถามเรื่องชุดลูกเสือเรื่องเดียวจ้ะ ส่งมาแค่นี้แล้วเปิ้ลก็บอกเหรอพี่แล้วขอขอคำถามอย่างละเอียดได้ไหม ว่ามีอะไรอีกอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาอ๋อจะถามเรื่องโดน cancel งานเขาบอกเปิ้ลมาแค่สองอย่างจริงๆเพราะปกติทำงาน Workpoint ทุกครั้งจะส่งสคริปต์มาให้สามหน้าเป็นโปรไฟล์เลยแต่คราวนี้ส่งมาแค่นี้เปิ้ลก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่มันก็แปลกใจนะก็เอะใจแล้วพอไปถึงปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เปิ้ลอ่ะไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เขาทำไมถึงให้อาจารย์เจต ซึ่งอาจารย์เจตเนี่ย ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วล่าสุดเขาก็ออกมายกย่องพรรคส้ม ทำไมให้คนในพรรคส้มมาแอบฟังบทสนทนาที่เปิ้ลพูด โดยที่ไม่บอกเปิ้ลล่วงหน้า Workpoint ทำถูกไหม ตอนที่เปิ้ลกำลังพูดเรื่องชุดลูกเสือบอกว่าชุดลูกเสือเนี่ยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นคนที่ นำมาจากประเทศอังกฤษพอเปิ้ลเล่าอะไรไปจบปุ๊บอาจารย์เจตเข้ามาแล้วบอกว่า คุณเปิ้ลอย่าไปยึดติดกับอดีตให้มันมาก ผมเนี่ยนะสมัยเด็กๆอ่ะตอนที่ผมเปิ้ลก็เลยพูดขึ้นมาว่าอ้าวอาจารย์อาจารย์ไม่ให้เปิ้ลยึดติดแล้วอาจารย์ทำไมยึดติดพูดอดีตทำไม ปอเปียะเขาโมโหมากเขาชี้หน้าแล้วด่าเปิ้ลประมาณสี่ห้าประโยคเลยพี่เปิ้ลตอนพี่พูดอ่ะหนูฟังพี่ตลอดเลยนะทำไมเวลาพี่พูดพี่ไม่พูดฟังที่พี่ด้วยด่าจนแล้วทุกคนเข้าไปชมหมดเลยปอเปียะเก่งเอามันอยู่เลยอีไม่มีมารยาทมันคืออะไรคือแบบ เพราะอะไรมันคืออะไรแม่งโคตรแบบว่าหนูพูดได้เลยนะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำโดนอยู่มันเหมือนแบบ เหมือนหมารอบกัดอะเหมือนหมาที่ลุมกัดคนคำว่าหมาไม่มีไม่ปิ่นไม่หมิ่นประมาทค่ะเพราะว่าวินชูยนวินยูชนเนี่ยรู้ดีว่าหมาเนี่ยมันก็คือหมามันแปลงไปเป็นคนไม่ได้นี่หนูอ่านข้อกฎหมายมาแล้วหนูรู้สึกจริงๆทำไมเขาให้คนของพรรคก้าวไกลคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลมาแอบฟังเปิ้ลพูดโดยที่ไม่บอกเปิ้ลแล้วเขาถามเปิ้ลเปิ้ลก็ปฏิเสธไว้ในเทปนั้นว่าไม่ไม่เอาค่ะเปิ้ลไม่อยากพูดกับอาจารย์คนไหนทั้งนั้นไม่รู้จักเปิ้ลพูดประโยคนี้แล้วแต่เขาก็บอกอาจารย์ได้ยินที่คุณเปิ้ลพูดแล้วใช่ไหมคะ เขาให้คนแอบดักฟังเปิ้ลอยู่อะ โดยที่เขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้าว่าจะมีคนเนี้ยเข้ามาโฟนอินในรายการมาแอบฟังเราแล้วเขาก็มาดีเบตมาอภิปรายโต้เถียงกับเปิ้ลเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรมาทำอย่างนั้น มันไม่สมควรแล้วก็ที่สำคัญคือทำไมท้ายสุดถึงพยายามโยงมาที่เอารูปลุงตู่มาแล้วก็มาถามเปิ้ลว่าทำไมเปิ้ลถึงชมลุงตู่ทำไมเปิ้ลถึงพูดว่าพระแม่ธรณีมาขอบใจลุงตู่ เปิ้ลก็พูดขึ้นมาว่าเปิ้ลไม่ได้พูด เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนไม่เคยพูดคำว่าขอบใจเปิ้ลพูดคำว่าขอบคุณพระแม่ธรณีขอขอบคุณนะลุงตู่ขอบคุณนะลุงตู่เปิ้ลพูดประโยคนี้จริงๆแต่เปิ้ลไม่ได้พูดว่าขอบใจเขาก็ตัดเฉพาะท่อนเนี้ยว่าเปิ้ลไอรินจำคำพูดตัวเองไม่ได้ มาบิดเบือนทำให้เราดูเป็นคนโกหกตอแหลทำให้เราเป็นคนที่เหมือนกับพูดอะไรแล้วไม่จำคำพูดของตัวเอง นั่นแหละค่ะแล้วก็เอาไปลงเขาตัดเฉพาะตรงเนี้ย สาระที่เปิ้ลพูดเกี่ยวกับลูกเสือสาระเกี่ยวกับเด็กสาระเยอะแยะเกี่ยวกับผลงานประเทศเกี่ยวกับหนี้ที่มีคนสร้างไว้เปิ้ลพูดอะไรเป็นสาระไว้ยี่สิบอย่างเขาไม่เอาทั้งสิ้นเขาเอาอย่างเดียวคือเปิ้ลไอริณจำคำพูดตัวเองไม่ได้ว่าพูดขอบใจหรือขอบคุณแล้วก็ให้คนชักนำคนไปลุมด่ารวมทั้งในรายการเปิ้ลก็เริ่มเห็นแล้วเขาเขียนหัวข้อไว้ว่าเปิ้ลไอริณ เปิ้ลไอริณโดนทัวร์ลงพันกว่าคน เขาเขาเหมือนเขาพูดชักนำให้คนน่ะเข้ามาด่าและเกลียดชังแล้วเปิ้ลก็เลยถามเขาว่า พี่ในเพจเปิ้ลเนี่ยคนมาชมหมื่นกว่าคนทำไมพี่ไม่พูดทำไมถึงชักนำตรงนี้เขาก็โวยวายขึ้นมาเลยอะค่ะ
อืมพี่ก็จะดำเนินแจ้งความปอเปี๊ยะในข้อ
ค่ะก็
ข้อหา
คือปอเปี๊ยะก็คือเรื่องหมิ่น
เอ่อปอเปียะเนี่ยมีมีในเรื่องของอ่า มีถึงข้อสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์ด้วย ค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนที่โบเขาล้วงกระเป๋าเปิ้ลน่ะ ปอเปียะเขาได้ยืนตรงนี้ต้องให้ทุกคนเห็นภาพนะคะว่าตอนนั้นน่ะเปิ้ลสัมภาษณ์ข่าวอยู่ตรงนี้ ปอเปียะยืนตรงนี้ยืนบังอยู่ตรงนี้แล้วโบก็ล้วงกระเป๋าอยู่ข้างหลังปอเปียะ แล้วถามหน่อยว่าพิธีกรเสร็จงานเลิกงานไปนานมากๆแล้วอะ แล้วเขาอะ ไปยืนตรงคนที่ล้วงเงินทำไมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วโบก็บอกเปิ้ลว่า งานนี้จัดแถลงหลังจากที่เปิ้ล จะอัดรายการเสร็จโดย Workpoint เป็นคนเรียกนักข่าวเอง ซึ่งเปิ้ลก็ไม่เชื่อ เปิ้ลไม่เชื่อเปิ้ลเชื่อว่าเขาเป็นคนเรียกเองคิดว่ารายการเป็นไม่ได้คิดว่า <laughs> เปิ้ลไม่เชื่อว่า Workpoint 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 เป็นคนเรียกแต่ Workpoint ตัดตอนที่ไม่ดีที่สุดของเปิ้ลไปลงและด่าเปิ้ลอย่างนี้ Workpoint ต้องแสดงความรับผิดชอบนะคะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคุณเรียกเราไปอัดรายการ เสร็จแล้วคุณเรียกนักข่าวไปแถลงข่าวเราต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นแล้วคุณเอาส่วนของเราเนี่ยไปขยายทำให้คนเกลียดชังเราเนี่ยเกิดการบิดเบือนและทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ย Workpoint ต้องรับผิดชอบนะคะ
แล้วถ้าทางช่องฟ้องกลับพี่เปิ้ลมีความกังวลไหมคะ
เออ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ฟ้าดินเองก็คงต้องงงอะนะคะว่าแบบอุ้ยมันมีด้วยเหรอคนที่ตั้งใจออกมาปกป้องชาติศาสนามหากษัตริย์ เขาไปรายการเนี้ย เพราะเขาโดนรังแกมาเขาโดนยกเลิกงานเขาโดนแคนเซิลงานมา เหมือนเขาจะไปหาที่พึ่งแต่พอถึงไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณเอาคนฝั่งนู้นเนี่ยมาดีเบตกับเขากลางรายการโดยไม่บอกเขาตัวหัวข้อเนี่ย คุณก็ไม่ได้บอกเขาครบว่าจะมีอะไรบ้างหมกเม็ดทำไม แล้วพอภาพออกไปปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาแต่ส่วนไม่ดีเขาไปลงแล้วยังจะฟ้องกลับเปิ้ลอีกเหรอ สิบต่อเลยนะกับความดีที่เปิ้ลอยากจะ save หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ปกป้องสถาบันเปิ้ลต้องต้องเจออะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเปิ้ลเชื่อว่าฟ้าดินเองเขาไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
อืม โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ